เย
เย้
สวัสดีค่ะพบกับรายการว่างหรอ
้
มารี
มา react วันนี้นะคะเราจะมาทำการ react เพลง
Jackson Wang
ของ
หวังแจ็คสัน
เย้
โอเคเรามาเริ่มกันเลย
ไป
ตื่นเต้นอ่ะ เปิดเสียงยังอ่ะ
เปิดแล้วปะ อืม
ครูเนาะ
อืมโคตรเท่อะ
สีภาพสวยดีอ่ะ
อืม จังหวะเพลงแบบชิลๆเนาะพี่เนี่ยเนาะเป็นเพลงชิลๆเพลงแบบ
อืม
สไตล์ฟุ้งๆอะไรอย่างเงี้ย
แนวแบบว่าเดินแบบเดินไปบ่นไปแบบว่าบ่นเรื่องราวชีวิต
เออ
เออใช่ใช่
อืมใช่ใช่
สคูล
โรงเรียน บาสเหรอ
อุ้ยมีพ่อแม่เหรอ อุ้ยมีแบบการ์ตูนพ่อแม่มาด้วยอ่ะ
มามาป๊าป๊า
อุ้ยแล้วก็แบบเหมือนอารมณ์แบบส่งลูก
ส่ง
ปะใช่ปะ
อืมใช่
อันนี้ก็คือไปสนามบินเหรอ
ฮ่องกง
เออฮ่องกงไปนู่น
มาจากฮ่องกงหรือเปล่า
ใช่มาจากฮ่องกง
เออเออเออ
ตึก เจ ว าย พี ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
อ้าวมี featuring ด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เข้าเกาหลีแล้วเนี่ยป้ายเกาหลี
อ
อื
ื
ม
ม หรือว่าอันนี้คือเสียงอะไรพี่แจ็คเหรอ โอ้
อีกลางน้ำด้วยใช่ไหม
อืมใช่ใช่
อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ
ย่านกลาง
กลางนำสแควร์
สควอตเหรอสกอตสแควร์
สคอต เฮ้ยยังไงแต่ เจ ว าย พี
เออมาถึง
ไหน
เจ ว าย พี แล้ว
เออ
เฮ้ยน่ารักว่ะ
คือถ้าเอาแมสออกก็คือแบบจะเห็นเลยนะว่ายิ้มตลอดเลย อยากฟังไปก็ยิ้มไปอ่ะ
อันนี้ทีม เฮ้ยอันนี้ทีมหวัง
ทีมหวังทีมหวัง
อืม
เออ
feel แบบบอกเล่าเรื่องราวในชีวิตผ่านเพลงเนาะ
เอออุ้ย
เอ้ย อันนี้
อะไรอ่ะ
นักกีฬาฟันดาบไง
ใช่ พี่แจ๊คเคยเป็นนักกีฬาฟันดาบเยาวชนมาก่อน
อ๋อเหรอ ถึงมันจะแย่แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้แย่ไปทั้งหมดอะไรเงี้ย นะ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น บทเมื่อกี้ เป็นเพลงแบบฟังชิลๆเนาะ
อืม
อืม
ฟังเปิดฟังแบบตอนแบบทำการบ้านอ่านหนังสืออะไรเงี้ย
ตอนเดินทางก็ได้ได้เลยนะ
อืม
อืม เดินเล่นก็ได้
ใช่
วิ่งอะไรเงี้ย ก็ได้ตลอด
แต่วิ่งเป็น step
<laughs> วิ่งช้าหน่อยอืม
จบแล้ว
ว่า
รู้สึกว่าเหมือนเป็นท่อนฮุกท่อนหนึ่งแล้วแบบร้องวนอ่ะ
ใช่ใช่
อืม
so sad so bad อะไรเนี่ย
วิวมันเหมือนชวนมองอะชวนให้เราคิดอะว่าแบบว่า
อืม
อืม
เขาจะเล่าอะไรสื่อไป
ท้องฟ้าค่อยๆเปลี่ยนสีด้วย
อืม
ใช่
เหมือนแบบเปลี่ยนจากตอนกลางวันไปกลางคืนอะไรเงี้ย
แต่เดินไกลเหมือนกันเนาะจากฮ่องกงมาเกาหลีเลยอะ
เออ
<laughs>
นี่ไงกำลังจะออกจากฮ่องกงแล้ว
ใช่ พอเป็นสนามบินเอยเป็นป้ายสนามบินก็คือมีเครื่องบินบินอยู่ข้างบนด้วยนะ
อืม
ที่รู้สึกว่าการการมีแอ่งน้ำตรงเนี้ยทำให้นึกถึงแบบฝนตกอ่ะ
อืม
เออทำให้แบบการเวลาผ่านไปเอ้ยตรงนี้ฝนตกนะตรงนี้ไม่ตกนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ใช่ใช่ ฝนตกมันก็เหมือนอุปสรรคแบบว่าแบบผ่านผ่านเรามา
อืมเอ้ยนี่ใบไม้
เครื่องบิน
feel แบบว่าผ่านวันและเวลา
ฟองน้
ใช่ เหมือนแบบสัญลักษณ์ต่างๆที่อยู่บนท้องถนนมันจะเป็นเหมือนแบบตัวบอกว่าแบบว่า
ำตรงนี้อยู่จุดไหน
ใช่แล้วเราผ่านอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยเออพี่เขาผ่านอะไรมาบ้างว่าวิแล้วตึกค่อยๆเพิ่มขึ้นด้วยนะ
อืม
แสดงว่าเริ่มจากจากเล็กๆแล้วค่อยไปใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ใช่
นี่ไงนักกีฬาฟันดาบ
นั่นเลย
ถนนไทยเดินอย่างนี้ไม่ได้นะ
เออจริง
ถนน
ต้องหลบต้องหลบวินมอไซค์ นี่คือ story ของฉันตะกี้ แค่รู้สึกว่าถ้ามีคนมาถามเราว่าพี่แจ็คสันเป็นยังไงอ่ะเราสามารถให้เขาดูเพลงนี้ได้เลยนะ
อืม
หมายถึงว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างเลย
อืม
ใช่ใช่ ยิ่งฟังก็ยิ่งชอบอ่ะ ฟังได้เป็นชั่วโมงก็ได้นะ <laughs> จริงๆดีมากเลยอ่ะ
มันเรื่อยๆเนาะ
อืม
อืม
หนูเป็นคนชอบท้องฟ้าสีอะ ชมพูม่วง ดูสร้างมันแรงบันดาลใจดีอ่ะคือเหมือนแบบคือคนทุกคนก็ต้องแบบว่าผ่านเรื่องดีๆร้ายๆมาแล้วก็เรื่องดีๆร้ายๆพวกนี้มันจะสอนเราทำให้เราเติบโต
ประสบการณ์สอน
ใช่ใช่ใช่กลายเป็นแจ็คสันอย่างวันนี้มีแต่คนรัก
ก็ความรู้สึกหลังดูนะคะ เออรู้สึกชอบโทนสีของภาพมากเลยอะมันสวยดีแล้วก็คิดว่าเนื้อเพลงดีมากเลย มันเหมือนแบบมาแชร์เรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตของตัวเองให้กับคนอื่นๆฟังอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกเหมือนเราก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์จากเขาไปด้วยอะอืมแล้วก็เหมือนได้เห็นพี่แจ็คสันในอีกมุมนึงกว่าที่จะมาเป็นพี่แจ็คสันนะปัจจุบันเนี่ยก็คือได้เห็นว่าแบบเขาผ่านอะไรมาบ้างค่ะ แล้วเพลงก็เป็นเพลงที่ฟังสบายๆค่ะ
แต่นี่นะก็ชอบโทนเหมือนกันแล้วก็มันทำให้แบบว่าเรานึกภาพตามอ่ะใช่ความหมายเพลงก็คือแบบนึกภาพตามแบบว่าเห็นภาพออกเลยว่าแจ็คสันอะผ่านอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จะร้องไห้ไหมเนี่ยโอ้โหจะร้องไห้
<laughs> ซีนแรกก็คือยังอยู่ที่บ้านเกิดนักกีฬาของโรงเรียนเนาะเดินต่อมาก็คือเจอพ่อแม่ซีนต่อมาคืออยู่หน้าตึก เจ วาย พี ก็คือแสดงให้เห็นเลยว่าแบบออกมาจากบ้านแล้วเนี่ยก็คือเป็นเด็กฝึกของ เจ วาย พี มีซีนน้ำอย่างมีฝนตกอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นใบไม้พัดก็คือแบบผ่านฤดูมาหลายฤดูก็จะได้เดบิวต์อะไรเงี้ยแต่พอมาหมดสัญญาจาก เจ วาย พี ใช่ไหมเขามาทำทีมหวังมาแบบทำให้ดูแบบโตโตขึ้นอ่ะ
เออเห็นภาพตึก
ใช่ใช่ใช่ไหม
ตึกที่มันค่อยๆขยายขึ้น
มีซีนหนึ่งอันนี้ก็น่ารักเหมือนกันเป็นซีนที่แบบว่าตอนเป็นเด็กเขาเป็นนักกีฬาเยาวชนทีมชาติก็คือนักกีฬาฟันดาบมาก่อนเรารู้สึกว่าประทับใจผู้ชายคนนี้มากๆ
ก็สำหรับหนูนะคะก็เห็นภาพ เอ็ม วี ก็คือหน้าจอเลย <laughs> คือรู้สึกชอบมากตั้งแต่เห็นเลยคือเราเป็นคนชอบโทนสีอะไรที่เป็นฟ้าม่วงน้ำเงินเราฟังเราเห็นแล้วเรารู้สึกสบายใจและทีนี้พอเรามารู้ความหมายของเพลงที่แบบว่าพี่แจ็คสันคือเขาต้องแบบผ่านประสบการณ์อะไรต่างๆมามากมายต้องพยายามพิสูจน์ตัวตนอืมอดทนจนทำให้ตัวเองอ่ะมีทีมหวังจนมาถึงทุกวันนี้จะบอกว่า
ความอดทน
respect ผู้ชายคนนี้มากๆเลยค่ะพอเราได้ยินเรื่องราวอะไรแบบนี้มันเหมือนยิ่งแบบสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆในอีกหลายๆคนทุกคนต้องผ่านอะไรต่างๆมามากมายอยู่แล้วไม่ว่าเราจะเจอเรื่องดีหรือเรื่องร้ายขอแค่เราแบบอยู่กับมันแล้วก็ผ่านมันไปเดี๋ยวเราจะผ่านมันไปเองค่ะแล้วเดี๋ยวแบบทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นแล้วมันก็จะทำให้เราเติบโตหนูก็เลยรู้สึกว่าชอบมากๆก็คือถ้าฟังเป็นชั่วโมงก็คือฟังได้นะชอบมากๆเลยค่ะโอเคเออชอบมากๆแค่นี้
ฟังวนมาฟังวน ที่แบบว่าชีวิตมันไม่ได้ง่ายถ้ามันง่ายมันก็ไม่ใช่ชีวิตอ่ะ
อืม
ใช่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 
เออ ประมาณนั้น มีทุกข์เดี๋ยวมันก็ต้องมีสุข
ใช่
ใช
อะไรเงี้ย
ทุกคน่อืม
แต่ตอนเนี้ย ราคาของแพงมากคือทุกข์แล้วตอนเนี้ย
ใช่ ราคาของไม่พอนะ โควิดอีก
ผู้นำอีกโอ้
เออ
มีทุกข์แล้วก็มีทุกข์
เย
เย้
้
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ react เพลง
Jackson Wang
ของ
หวังแจ็คสัน
เพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างกับเพลงนี้นะคะก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้วยกันได้เลยนะคะและคอมเมนต์เลยและถ้าวันนี้นะคะพวกเรามีคำพูดที่ผิดพลาดประการใดนะคะก็ต้องขออภัยทุกคนจริงๆด้วยนะคะขออภัยด้วยค่ะถ้าชอบคลิปเรานะคะก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะมันสำคัญมากๆเลยนะคลิปหน้านะคะเราจะ react เพลงอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะตอนนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณนะคะเย้
习惯了，惯了，其实不会缩写。